ภูผาเทิบ เงาที่ไม่ยอมตาย หินรูปทรงประหลาดหลายชั้นณภูผาเทิบ แผ่พลังแม่เหล็กอ่อนๆเหมือนกำลังฟังเสียงอะไรบางอย่าง ข้าวหอมมะลิยืนสงบอยู่กับ ที เอช เอ ห้าพัน เธอไม่ได้พูดอะไร เพียงแต่ปล่อยให้เสียงจากหินค่อยๆเปิดภาพอดีตขึ้นมา นี่มันคือ บันทึกความทรงจำของพระธุดงค์ในอดีต ที เอช เอ ห้าพัน กล่าวเบาๆ และแล้วภาพหลวงปู่กีในวัยหนุ่มก็ปรากฏขึ้น ยืนถือไม้เท้าท่ามกลางหมู่บ้านที่เคยถูกปอบคุกคาม ปู่กีปราบผีปอบพลังแห่งเมตตา ชาวบ้านมุกดาหารหลายคนนอนสมไร้เรี่ยวแรง มีเสียงร่ำลือว่า ผีปอบจากป่าทางภูเทิบบุกมาเข้าร่างคน หลวงปู่กีไม่กล่าวโทษ ท่านเดินเข้าสู่ป่าโดยลำพัง ถือเพียงไม้เท้าและขันน้ำมนต์ที่มีเศษดอกบัวแห้งหนึ่งดอก เจ้าจงออกไป ดินนี้ไม่ใช่ที่เจ้าจะกลืนกิน หากเจ้าต้องการที่พำนัก จงกลับสู่น้ำ อย่าอยู่ในเลือดคน แล้วเกิดแสงวาบหนึ่ง เงาดำของปอบค่อยๆสลายกลายเป็นควัน แอละมุดลงหินแผ่นหนึ่ง ข้าวหอมมะลิน้ำตากลอ เธอไม่เคยเห็นการต่อสู้ที่สงบงามแบบนี้ แก่งกระเบา นาคเทวีผู้เฝ้ารอยพราก สอนควอนตัมเรืองแสงอีกครั้ง นำเธอข้ามโขงไปยังแก่งกระเบา จุดที่แม่น้ำเวียนเชี่ยวก่อนจะสงบ ที่นั่น นาคเทวีปรากฏในชุดเขียวทองกลางแสงจันทร์ พร้อมเสียงสายน้ำสะท้อนบทสวดของหลวงปู่กีในอดีต ข้าคือพยานในวันที่ปู่ของเจ้าช่วยเหล่าผู้ไร้ราก เมื่อเลือดมนุษย์บริสุทธิ์ ผีร้ายยังต้องหลบหนีเข้าสู่น้ำ ข้าวหอมมะลิวางศรลงบนผิวน้ำ ศรแตกกระจายเป็นเกล็ดแสงหลายพันเส้น แต่ละเส้นบินย้อนกลับไปฝังในหินณภูผาเทิบ